สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปัตตานีนะครับมางานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นพิธีเปิดนะครับซึ่งมาล่าสุดก็เพิ่งแห่กันไปข้างนอกแล้วก็เพิ่งจะกลับมา
สิงโตไปประจำที่เลยนะฮะ สิงโตต้องเข้าในตรงนี้มีสายนะ
ผมก็ไม่เคยมางานนี้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูพร้อมกันว่า
เหยียบ เหยียบต้องแสดงเลยนะ
งานนี้มีอะไรบ้าง
อ่า เหยียบไม่ได้นะเหยียบไม่ได้ต้องต้องลองเดี๋ยวต้องถอยกลับนะ อ่าเราไม่ อ่ะ
เป็นงานสมโภชประจำปี ของงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อยู่ที่จังหวัดปัตตานีเลยนะทุกคนเดี๋ยวรอดูพร้อมกัน ว่าพิธีจะมีอะไรบ้างนะ
มโหรีไปหลังลงมโนราเลยฮะไปเตรียมแสดงเลยมโหรี มโหรีนะฮะอันไหนที่เป็นล้อเลื่อนนะฮะจะผ่านไปไม่ได้นะฮะ อ่าเพราะว่ามีสายอะไรต่างๆสายไม้อะไรต่างๆนะฮะ อ่าเราไม่ใช้ไม้ลอยครับเพราะว่าไม้ลอยเดี๋ยวโดนตัดสัญญาณ นะครับอ่า อ่าทีมงานทีมงานจอมาดูสายด้วยนะครับเดี๋ยวสายขาด ครับอ่านี่คือเสน่ห์นะฮะ อ่าเสน่ห์ของ อ่าการจัดงานเนี่ยก็จะมีนู่นนี่นั่นให้เราเนี่ยได้คิดได้ช่วยกันนะครับ ได้คิดได้ช่วยกัน อ่า บอกแล้วนะครับว่าความศรัทธา ของสาธุชนของศิษย์
ลูกเพจเคยมาไหมครับลูกเพจเคยรู้ไว้ว่ามีพิธีนี้เกิดมีพิธีนี้ด้วยนะ
อนุศิษย์เนี่ย มีมาก นะครับมีมาก อ่าอันนี้แค่หนังตัวอย่างนะ
อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยรู้เพิ่งเคยมา
วันที่สิบสองเนี่ย เวลาพระบอกเนี่ยโอ้โห นะ ก็ก็ใจเย็นๆนิดนึงฮะค่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราต้องแชร์กัน นะแชร์สถานที่อ่าผู้ที่ อ่าไม่เกี่ยวข้องนะเดินเลยไปเลยฮะเดินเลยไปเลยไปขึ้นอัฒจันทร์เลย นะครับตรงนี้ให้ที่อ่าเป็นที่ให้รถกลับอะไรเงี้ยต่างๆนะครับอ่าปัญหาทุกปัญหา เราสามารถแก้ได้ เช็ค อ่า
อยู่ปัตตานีครับ
นะครับทุกอย่างนั้นเรา ทำเพื่อ จังหวัดปัตตานีของเรานะฮะแล้วก็ เพื่อเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่เป็น สิ่งยึดเหนี่ยวของเรานะฮะเรา ชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ชาวไทย ทุกคนครับทุกคนเลย นะครับ น้องๆน้องๆทหารอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ น้องๆทหารเดี๋ยวกิน เอ็ม ร้อยก่อน นะครับ กิน เอ็ม ร้อยก่อน น้องๆทหารนะฮะ อ่าไม่เป็นไรฮะเรา สามารถที่จะ ทำให้ทุกอย่างนั้น เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้นะฮะอ่า นะครับ ที่เกี้ยวอย่าดึงนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นอะไรนะครับ อย่าดึงออกนะครับองค์เจ้าแม่ยังประทับอยู่ อ่าน้องๆทหารมีข้าวมื้อเย็นด้วยนะ อ่าเป็นข้าวอะไรครับพี่อ๋อย ข้าวผัดอเมริกัน เออเดี๋ยวน้องเขาไปเห็นเป็นข้าวผัดอื่นเนี่ยเพราะว่าหลอกเขาอีก
ตอนนี้ผมอยู่ที่ปัตตานีครับทุกคน
นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย จะเป็นหน้าที่ของประธานแล้วนะฮะประธานในพิธีก็คือท่านรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านจะอุ้ม นะฮะเราใช้อุ้มนะเราเราเราเช็คว่าอุ้มนะอ่าเราบอกว่าใครอุ้มเจ้าแม่อะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วเป็นการอัญเชิญนะฮะอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวกลับ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วก็ขึ้นอัฒจันทร์เลยคนไม่เกี่ยวข้องนะเปิดทางให้ประธานในพิธีฮะอย่าเพิ่งดึงผ้า ผ้าห้ามครับห้ามเด็ดขาด เจ้าแม่ยังประทับอยู่นะครับพี่ศักดิ์นะเจ้าแม่ยังประทับอยู่ ห้ามเลยห้ามนะฮะห้าม นะครับอ่าไม่ใช่ขอความร่วมมือนะครับต้องบอกว่าห้าม นะครับยังนะฮะท่านอย่ายังอย่าไปดึงอย่าอะไรเลยนะฮะ อ่า ครับหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะฮะที่องค์เจ้าแม่ จะ อาออกจากศาลเจ้าริ่งจูเกียงประทับเกี้ยวใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ นะ ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเดี๋ยวขึ้นอัฒจันทร์เลยฮะ นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ฮะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพิธีการเนี่ยดูพื้นที่ด้วย ดูพื้นที่ด้วย นะครับ พื้นที่ต่างๆนะ เดี๋ยวออกมาเลยนะครับอ่ายกดีอ่าเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเราแก้ปัญหาขอบคุณพี่ศักดิ์ครับธงเต็กเสียงตึงเดี๋ยวผมจะไปบอกประธานมูลนิธิธงเต็กเสียงตึงนะฮะให้จ่ายเบี้ยเลี้ยงเพื่อเอาที่ไหนฮะ ของที่ไหนฮะ ของอะไรนะกวนอู จากที่ไหนฮะ วิ่งมาคนหนึ่งวิ่งมาบอกผมคนหนึ่งเลย เออเดี๋ยวจะไปบอกผิดยุ่งเลย อ่าจากที่ไหนครับโลโก้ โป่งเซียง เอาของศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว หลานเจ้าแม่และซ้อมที่ไหนฮะ อ๋อที่ไหหลำ เอาของโกยง นะครับก็ของเจ้าแม่ทับทิม นะแต่วันนี้ใส่เสื้อเจ้าแม่อ่าค่ะค่ะเลย <laughs> เหมือนเหมือนกับสิงโตดอกเหมย อ่าที่ไปใส่เสื้อทีมชาติจีน นะครับ
มังกรมามังกร
อ่าน้องๆทหารนะฮะเดี๋ยวมีอาหารเลี้ยงนะ อ่าเอามากินเอ็มร้อยก่อนอ่า น้องทหารนี่เหงื่อแตกเลยเสื้อเปียกเลยเหมือนกับอาบน้ำเลย นะครับ ครับ เดี๋ยว เรื่องราวนะฮะ ของพิธีเปิดเนี่ยเราอาจจะมีการ เขาเรียกว่าขยับเขยื้อนปรับ เล็กๆน้อยๆนะไม่ไม่เยอะนะฮะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเวลาของเรา นะครับ สิบ เจ็ดนาฬิกา สามสิบสี่นาที นะครับกรรมการมูลนิธินะครับคุณพี่อภิชาติ นะ พี่อภิชาติเป็นอุปนายกนี่ฮะเป็นรองรองประธานนะฮะกรรมการ นะครับท่านอยู่หลายสมาคม สมาคม ประมงปัตตานีก็อยู่
ในงานก็มีของขายนะทุกคน
พี่มนนะพี่เอกมล นะครับแล้วก็อาเจกม้วน
ชาวบ้านก็เอา
นะครับกรรมการมูลนิธิเทพปูชนียสถานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว
อะไรมาขายไข่กระทะอะไรเงี้ย นักกงนักเก็ต
นะ
แมงทงแมงทอด
ผู้ที่รับโล่มานั่งได้เลยนะตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วผมขออนุญาตทำหน้าที่เลย นะครับผู้ที่รับโล่เนี่ย ไม่ใช่โล่นะฮะเป็นของที่ระลึกเมื่อสักครู่เนี่ย เกี้ยวจำลองของที่ระลึกเนี่ยมีนักท่องเที่ยวนะมาถามว่าขายไหมเอามาขายหรือบอกไม่ใช่ครับเป็นของที่ระลึกนะ เขาบอกทำไงอยากได้ผมบอกว่าต้องมาเที่ยวงานเจ้าแม่ติดต่อกันสิบปีฮะ
เดี๋ยวเห็นว่าวันนี้เป็นพิธีเปิดเนาะแต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นพิธีมีลุยไฟมีลุยน้ำนะครับ
เดี๋ยวจะขอประธานมูลนิธิให้ นะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากำหนดการเป็นยังไงนะครับแต่ก็ดูไปพร้อมๆกัน
ตอนนี้ standby นะครับทีมพิธีการ นะ
เข้าใจไปพร้อมๆกัน
อ่า แล้วก็เดี๋ยวต้องบอกพี่ต่อนิดนึงว่าหัวหน้าสิงโตหัวหน้าสิงโตเนี่ย วันวันหนึ่งแกมาหาผมวันละยี่สิบครั้งพี่ต่อ หัวหน้า อ่าคนคุณเฉลิมชัยแกมาถามว่าแสดงเวลาเท่าไหร่ แกหายไปเดี๋ยวแกมามาใหม่ล่ะแสดงเวลาเท่าไหร่แกถามคำถามเดิมไหม พี่เสียง อ่า นะครับ วันนี้ เป็นวันที่สำคัญนะฮะของลูกหลานเจ้าแม่เออเจ้าหัว เจ้าหัวมารับอ่าพี่เล็กมารับด้วยฮะพี่เล็กนั่งได้เลยนะครับพี่เล็กอยู่ตรงไหน อ่าพี่เล็กเฝ้าเก้าอี้มาแล้วอย่าให้หายนะสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับคุณสุรวุฒินะฮะเดี๋ยวก็เก้าอี้อะไรที่เหลือเรานั่งได้ได้เลยฮะ นะครับ อ่าไลฟ์ในของศาลเจ้านี่ตีตีมาคุยกับพี่วัดได้ยัง ไลฟ์ได้เลยนะฮะเราไลฟ์ในเพจเล่งจูเกียงด้วยเดี๋ยวเราจะเปิดตัวทีเดียวนะอ่าเดี๋ยวน้องพลอยเดี๋ยวเราจัดการครับโกวาครับ
ไม่รู้ว่ารอรอรออะไรสักอย่าง
อ่าท่าน นายกสมาคมฮักกาก็มานะครับ อ๋อโกวาบอกว่าให้ผมไปเอาของที่ระลึกอีกแล้วน่าจะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นอะไรนี่แหละ ตัวให้ผมแล้วก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าบอกใครนะให้เอ๋เนี่ยอย่าบอกใคร
คนเยอะมากเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรารับเนี่ยเราจัดที่นั่งนะฮะรับโล่เนี่ยอ่ามานั่งแล้วนะครับสวัสดีครับอ่าตีไลฟ์แล้วยัง ให้ให้ พี อาร์ เล่งจูเกียงฮะเข้าไปใน ถ้าถ้าถ้าตีตีเนี่ยอ่า เจ้าหน้าที่นะฮะของมูลนิธิบอกว่าถ้าเพจอื่นนี่ของปลอมนะ ต้อง พี อาร์ เล่งจูเกียงใช่ไหมหรือว่า พี อาร์ อะไรฮะ พี อาร์ เล่งจูเกียงภาษาอังกฤษนะพิมพ์ไป พี อาร์ เล่งจูเกียง นะครับ อ่า พี อาร์ เล่งจูเกียง นะครับ อ่าพี่โย ทำหน้าที่ด้วยพี่โย
เหมือนจัดระเบียบจะเอาเจ้าแม่ลงมาแล้ว
ลูกศิษย์เจ้าแม่นะฮะ ปีละหนึ่งครั้งนะฮะมาทำหน้าที่กันไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใด อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยจะกลับมาเจอ มามาเจอกันนะฮะ กลับมาเจอกลับมา พบกันโดยที่ไม่ต้องนัดหมายไม่ต้องส่งไลน์ไม่ต้องเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์นะ ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีไลน์ไม่มี Facebook ไม่มีโซเชียลมัลติมีเดียเนี่ย เราจะใช้หลังตรุษจีนสิบห้าวันฮะ หลังตรุษจีนสิบห้าวัน ก็จะมาพบกัน นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ standby เลย ดูนะครับคำกล่าวอะไรต่างๆนานา นะฮะซึ่งซึ่งเราให้ความสำคัญกับการจัดงานนี่อย่างยิ่ง ทุก ทุกงานนะไม่ว่าจะเป็นพิธีการพิธีเปิด การแสดงพิธี อัญเชิญเกี้ยวใหญ่ นะฮะ พิธีอะไรต่างๆเนี่ยจะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลย นะครับให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับโดยเฉพาะท่านประธานมูลนิธิเทพปูชนียสถานเนี่ยคุณธาดาคณานุรักษ์นะฮะ ท่านบอกว่า เราคนปัตตานีลูกเจ้าแม่ ต้องทำให้ดีครับทำให้ดี ดังที่ผมบอกนะฮะ ศิษยานุศิษย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขายืนยืนอยู่เนี่ยที่หน้าเกี้ยวเนี่ยเขาไม่ได้อะไรนะไม่ได้อะไรเลยไม่มีเงินเดือน นะครับไม่มีตำแหน่งไม่มีลาภไม่มียศไม่มีชื่อเสียง นะแต่บางคนก็เป็นเท่ากงเท่าแก่เป็นอะไรนี่เยอะเลย นะก็มาช่วยครับมาช่วย ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ นะครับจิตใจบริสุทธิ์เหมือนคุณศักดิ์เนี่ยถ่ายรูป แกถ่ายตั้งแต่แก ถ่ายผมเนี่ยแขนมีข้างเดียวนะ จนปัจจุบันแขนผมมีสองข้างอันนี้ไม่ใช่ว่าตัวผมนะในรูป จนจะถ่ายเก่ง นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยพิธีลุยไฟตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้เลย ตอนนี้
จะมีวิธีลุยไฟพรุ่งนี้
เรายังไม่อัญเชิญองค์พระนะครับรอท่านประธานแล้วก็จะเข้าสู่ลำดับพิธีการต่างๆนะ คืออย่างนี้ฮะผมขออนุญาตนะฮะ เกี้ยวเดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็ ตอนนี้พร้อมที่จะ เข้าสู่พิธีโดยที่ท่าน รองนายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาถึงท่านก็จะอัญเชิญองค์พระเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว นะครับจากเกี้ยวใหญ่กลับไปประทับที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียงและต่อจากนั้นครับ ท่านจะไหว้องค์พระในศาลเจ้าเล่งจูเกียงตามธรรมเนียมประเพณี
ศาลเจ้า
โบราณ นะครับและต่อจากนั้นเมื่อเสร็จแล้วท่านออกมาข้างนอกจะเข้าสู่พิธีเปิด งานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวลำดับแรกผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีจะกล่าวต้อนรับ ต่อด้วย ท่านประธาน มูลนิธิเทพปูชนียสถานกล่าวรายงานท่านประธานจะมอบ ของที่ระลึกนะฮะให้กับ ผู้ให้การสนับสนุนดังรายนามที่กระผมจะ ประกาศแล้วก็ เรียนเชิญท่าน นะครับจะประกาศแล้วก็จะบอกว่า
ตอนนี้รอรอคนเปิดครับซึ่งเป็นท่านอนุทินชาญวีรกุล
เป็น ใครบ้าง นะครับเริ่มจากหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปัตตานีนะฮะหัวหน้าสำนักงานจังหวัดปัตตานีคุณสองนะฮะน้องสอง คุณสองนี่ก็เป็นคนปัตตานีครับ และปลัดจังหวัดนะฮะปลัดจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี นะครับ คงจะติดอยู่กับคณะ ตอนนี้มานั่งก่อนได้เลยนะฮะพี่กลางมาแล้ว ประธานมูลนิธิ สิทธิ์จี้กงเต็กกาจีหลิมเกาะ แล้วก็คุณวิทูลอลามรัตน์ นายกสมาคมฮกเกี้ยนปัตตานี พี่เล็กโกวา อ่าแล้วก็ไหหนำฮะ ดูชื่อด้วยนะนั่งนั่งนะพี่อ่าไม่มีชื่อนั่งไม่ได้นะ อ่าพี่เล็กดูครับพี่เล็ก พี่เล็กนี่อยู่ไหนเนี่ยดูให้ดีครับ เชิญมานั่งเลยนะฮะมานั่งเลยนะครับเดี๋ยวจะได้อย่างนี้นะฮะรับนะฮะเดี๋ยวรับข้างหน้ารับข้างหน้าแล้วก็ออกทางนี้เลยผมรันเรียงไว้กับเลขาของ มูลนิธิแล้วจะเป็นสเต็ปนะครับ คนแรกหัวหน้าสำนักงานจังหวัดรับปั๊บออกซ้ายแล้วก็เวียนท่านจะไปนั่งข้างบนก็แล้วแต่ นะหรือท่านจะกลับมานั่งที่ตรงนี้แต่ถ้าท่านมานั่งช้าเนี่ยเขาบอกลุกแล้วเสียม้า เก้าอี้ไม่มีแล้วคนนั่ง นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะเจ็ดสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแดดกำลังล่มลมกำลังตก
ทำภาพทำภาพ
นะครับ อ่าศิษยานุศิษย์นะฮะนี่เป็น ความศรัทธานะครับทุกคนเนี่ยมาด้วยใจฮะมาด้วยใจ แล้วก็เตรียมงานกันมานานแล้วนะไม่ได้เตรียมกันเมื่อกี้นะฮะ ไม่ได้มาปรับมาแก้กันเมื่อกี้นะครับเตรียมมานานแล้วฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นไป ตามลำดับขั้นตอน
พาส่องพาส่องครับแอดพาส่องครับ
นะครับซึ่งซึ่งผมก็ได้
ไม่ต้องห่วง
นะครับ คุณวรรณา มาในนามอะไรฮะ คุณวรรณาคุณเจาะ เอาพัดมาด้วยนะเหมือนกับคลีโอพัตตาเลย <laughs> กระเซ้าเย้าแหย่ท่านนั้นคลายกังวลนะฮะ นะครับ ก็
เดี๋ยว เดี๋ยว
สมาคมอาชาวไทยเชื้อสายจีน
ผมขึ้น Live ท่านดูอีกทีดีกว่านะครับรอท่านอนุทินมานะครับน่าจะติดกระบวน
คุณเจาะใช่ไหม
นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ทุกท่านดูอีกทีครับผม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีหนึ่งมาเข้าพิธีเปิดเลยแล้วกันนะครับ
ผมไม่กล้าพูดพอดีเพื่อนมาจาก ต่างประเทศนะฮะ